Session นี้มาแบบ สั้นๆ 15 นาทีค่ะ จากที่ทุกคนได้เห็นมี Ledger ในที่นี้มีใครแบบมี Ledger อยู่กับมือบ้างไหมคะ อ้าวอ๋อมีคนนึง ยกสูงๆหน่อยค่ะเป็นมองไม่ค่อยเห็น โอเค มีคนอยู่ ก็ session นี้เราก็จะมาพูดถึงตัว Ledger ค่ะว่า Ledger คืออะไร มันแตกต่างจากตัว MetaMask ที่พูดไปเมื่อกี้ยังไงนะคะ โอเค ก่อนอื่นขอแนะนำตัวนิดนึง ชื่อปริมนะคะ ตอนนี้ทำเพจอยู่ชื่อว่าPrim Invest just in case ถ้าไป follow กันได้ก็ if you would love to ก็ follow กันได้นะคะ อ่ะ Hardware Wallet คืออะไร Hardware Wallet อะค่ะ มันค่อนข้างแตกต่างกับตัว MetaMask เมื่อกี้ที่เราพูดไปนิดนึง เพราะว่าตัว MetaMask เมื่อกี้มันจะเป็นตัว Hot Wallet แต่ว่า Hardware Wallet เนี่ยค่ะ มันจะเป็น Cold Wallet นี่ เดี๋ยวจะให้ดู เป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็น Ledger Stax ค่ะ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นหนึ่งในสี่รุ่น หน้าตาเป็นแบบนี้คล้ายๆ Kindle แล้ว ตัว Hardware Wallet อันนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าที่เราเอามาเก็บตัว private key เหมือนกัน ซึ่งมันเหมือนกันกับตัว MetaMask เมื่อกี้ที่พี่กันพูดไป แต่อย่างที่เป็นพูดไปอะค่ะ ตัวอันเนี้ย มันเป็น Hardware Wallet ที่มันไม่เชื่อมกับอินเทอร์เน็ต แล้วเก็บ private key private key คืออะไร เมื่อกี้พี่กันพูดไปแล้วนะคะ ที่มีตัว private key กับ public key เดี๋ยวเป็น wrap up สั้นๆ ก็คือ ตัว private key เนี้ยค่ะ ถ้าเทียบกันเป็นเหมือนรหัส ถ้าเทียบกันกับบัญชีธนาคารตัวนี้เป็นเหมือนรหัสในการเข้า address หรือตัวเลขบัญชีธนาคารเพื่อทำการโอนเงิน โอนเข้าโอนออกทำ transaction บน blockchain ค่ะ ตอนนี้ เมื่อกี้หลาย ๆ คนน่าจะเห็นได้ยินได้ฟังตัว seed phrase ไปแล้วใช่ไหมคะ ตัว seed phrase อันเนี้ยบน Ledger ก็มีเหมือนกัน ถ้าสมมติว่ามีใครซื้อตัว Ledger มาแล้วเนี่ย มันจะมีกระดาษ มาให้เขียนตัว seed phrase แต่ว่า seed phrase บนของ Ledger ตัวนี้ค่ะ ที่เอาไว้ recover just in case ว่าตัว Ledger มันหายอ่ะ มันมี 24 คำ มันจะต่างกับตัว MetaMask ที่มี 12 คำ นี่ ในกล่องที่ตามมาด้วยมันจะมีสิ่งนี้ค่ะ เอาไว้ให้เขียน คำ 24 คำทั้งหมด และทีนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นคำภาษาอังกฤษที่เราอาจจะต้องเขียนทั้งหมด 24 คำ ลงในไอใบสีส้มเมื่อกี้ที่ปริมเอาให้ดู โอ้ one thing ค่ะ Just in case ว่ามีคนสงสัยว่า seed phrase กับตัว PIN อะเหมือนกันไหม ถ้ามีใครอะเคยใช้ตัว Ledger อยู่แล้วอะค่ะ พอเวลาเรา set up ตัว Ledger ค่ะ มันจะมีให้ตั้งPIN มันจะเป็นตัวเลข 6 ถึง 8 หลัก เพื่อที่ตั้งว่าก่อนที่เราจะเข้าเหมือน login เข้า iPhone นะคะ แล้วตัว seed phrase อะจะเป็นคำที่อยู่ในนี้อีกทีหนึ่งที่เราจะต้องจดไว้เพื่อที่จะ recover ตัว ledger just in case ว่ามันหาย หรือแบบมันตกน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันพังอะค่ะ และทีนี้ อย่างที่เป็นได้พูดไปนะคะ ถ้าสมมติว่าตัว ledger หายก็คือใช้ seed phrase ในการ recover แต่ทีนี้แล้วถ้าสมมติว่า seed phrase หายทำยังไง ตัว seed phrase อย่างที่พี่กันได้พูดไปตั้งแต่ตอนเมื่อกี้ก็คือเราห้ามทำหาย เราห้ามเก็บมันใส่คอม ห้ามใส่มือถือ ห้ามให้ใครเห็น ห้ามตกน้ำ ห้ามให้อยู่ใกล้เด็ก ห้ามให้แฟนเห็น ประมาณนั้นค่ะ แล้ว ทาง Ledger เองอะค่ะ มีสิ่งที่เรียกว่า Ledger Recover เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่เราจะต้อง เป็นคล้ายๆกับประกันไหมคะพี่แพร
ใช่ต้องซื้อก่อน
พูดไทยไหม เป็นคล้ายๆกับประกันใช่ไหมคะที่ทาง คนที่มี Ledger เนี่ยสามารถซื้อได้
ใช่ค่ะ คือตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนเพิ่มความอุ่นใจให้กับคนที่ถือ Ledger เนาะว่า วันหนึ่งเราอาจจะทำ seed phrase ของเราหายตกน้ำ หมากินอะไรเงี้ยก็เราก็สามารถเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ
มันเกิดขึ้นได้แล้ว ก็
as a joke
Ledger ก็คือจะช่วย backup seed phrase เอาไว้เราก็สามารถ ใช้มันได้ แต่ว่าในกรณีที่เราต้องซื้อก่อนที่เราจะซื้อพร้อมกับตัว Ledger เลยเท่านั้นเราถึงจะใช้ได้ใช่อะไรนะคะ
ก่อนที่เราจะ set up ไหมคะพี่แพร ก่อนที่เราจะ set up ไหมเอ่ย
ก่อนที่เราจะ set up ใช่ค่ะ ก็คือมันจะขายเป็นแพ็กเกจพร้อมกับตอนที่ซื้อเครื่องเลย
อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะพี่
ใช่ค่ะ ใช่เป็นทางเลือกค่ะ เป็นทางเลือกไม่บังคับ แต่ก็เป็นทางเลือก
ใช่ใช่ค่ะที่ทาง Ledger มีถ้าสมมติว่า seed phrase ของเราหาย อ่ะตัวนี้ทำไม ถึงเราควรใช้ Hardware Wallet just in case มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการเก็บ private key Take ownership of your crypto เราสามารถควบคุม transaction การโอน การซื้อขายตัวคริปโตของเราเนี่ย as เราคนเดียว เราเป็นคนถือตัว private key ตรงนั้น Keep your private keys offline อย่างที่เป็นได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ว่า ตัว private key ใน cold wallet หรือ hardware wallet เนี่ย ตัว ledger ตรงเนี้ยมันไม่เชื่อมกับอินเทอร์เน็ต Which mean มันค่อนข้างความเป็นไปได้ในการโดนแฮ็กจากอินเทอร์เน็ตเป็นไปได้น้อยมาก ๆ เพราะว่าอย่างที่คนน่าจะเคยทราบกัน FTX ที่เคยระเบิดไปที่กระดานเทรดล้มละลายไปตอนช่วงปลายปี 2022 หรือปีนี้เหมือนกันที่ Bybit โดนแฮ็กก็เป็น exchange ที่มันเป็น risk อีกอย่างหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นตรงนั้นอะมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรผลกระทบต่อเงินของเราเหมือนกันอันสุดท้ายค่ะ combine it with a hardware wallet companion app. Oops, what is happening คะโอเค เราสามารถตัว Ledger เองอะค่ะ สามารถเชื่อมตัว Ledger เข้ากับแอป Ledger Live เพื่อที่ให้เราสามารถควบคุม transaction ใช่ไหมคะพี่แพร What is happening อีกแล้วทำไมอะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องใช้มันมีตัว Ledger ใช่ไหมคะเราก็จะมีตัว Ledger Live App ที่ต้องใช้คู่กันเวลาที่เราอยากจะมันเป็นเหมือนเป็นหน้า interface ให้เราทำงานด้วยอะค่ะมันก็จะมีแบบ
อืม
สามารถส่งรับอะไรเงี้ยได้ในแอปได้เลยก็จะสะดวกแล้วก็ใช้ได้มีฟีเจอร์ภาษาไทยเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ UI เนาะของตัวแอปตัวนี้ก็มีภาษาไทยด้วยเหมือนกัน
ใช่ UI
แล้วก็สำหรับใครที่แบบมี Ledger แล้วแล้วยังไม่ได้ set up นะคะ หลังจากตรงเนี้ยอาจจะมาพูดคุยกับปริมก็ได้ถ้าสมมติว่าเจอปัญหาอะไรปริมกับพี่แพรจะนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงมุมนี้ โอเค หน้าต่อไป ตอนนี้ Ledger มีทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันเนาะ มี 4 รูปแบบ ตอนนี้มี Ledger Flex Ledger Stax Ledger Nano X แล้วก็ Ledger Nano S Plus ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวอย่างที่อาจารย์เอ็มพูดไปตั้งแต่เมื่อกี้เนาะว่าเดี๋ยวเราจะมีการแจกตัว Ledger เหมือนกัน จะเป็นตัว Flex Nano X แล้วก็ S Plus ค่ะ How to set up a hardware wallet ตอนนี้มีคนที่มีตัว Ledger อยู่ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่า set up ไปแล้วหรือยังเอ่ย ยังไม่ได้ set up ใช่ไหมคะ โอเค งั้นมาดูพร้อมกัน ตัว Ledger ตรงนี้ค่ะ ถ้าตอนซื้อมา มันจะมีในกล่องอะค่ะ มันจะมีตัวนี้ไม่มั่นใจทุกคนเห็นไหม คือพอเวลาเรา set up อะค่ะ เราจะต้องไปโหลดแอป ที่เรียกว่า Ledger Live on like internet แต่ทีนี้เราจะต้องพิมพ์ไปว่า ledger.com/start หรือว่าสแกน QR code ตรงนี้ เพราะว่า just in case ว่าเราไปเจอลิงก์เขาเรียกว่าอะไรนะ ลิงก์ปลอม
ใช่ ถ้าเราพิมพ์ใน Google นะคะว่า Ledger Live หรืออะไรเงี้ย คือจริงๆ Ledger ทำ SEO ให้ดีแล้วเหมือนกับปลอดภัยมากขึ้นแบบว่า Google ทั้งหน้าก็จะเป็น Ledger ที่ Official หมดเลย แต่ว่า just in case ว่ามันแบบ เอ้ย โชคร้ายจริงๆ แบบว่าแจ็คพอตเจอแบบ link phishing ที่มันสะกดคล้ายๆกัน หน้าตาแบบ Ledger จะเป็น ledger.com อะไรเงี้ยค่ะทำให้อาจจะโดน phishing แล้วก็โดนดูดเงินไปได้อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งปลอดภัยที่สุดก็คือสแกน QR code ที่ได้มาจากกล่อง
ใช่ค่ะ มันจะเป็นกล่องเล็กๆ
ค่ะ
อันนี้แล้วมันจะมี QR code ให้อยู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถสแกนแล้วก็ดาวน์โหลดแอป Ledger Live ได้เลย
ค่ะ
หลังจากที่ปริมได้ลองใช้นะคะ ตัว Ledger ที่เป็น Stax ปริมมองว่าถ้าตอน Setup อะแนะนำว่าให้ใช้เป็นคอมจะง่ายกว่ามากกว่าตัวโทรศัพท์ แล้วมันคือมันเห็นอะไรที่มันชัดกว่าแล้วมันกดง่ายกว่า ถ้าในมุมมองปริมนะ ก็มีดาวน์โหลด for Windows ค่ะ Mac OS แล้วก็ depends on ว่าใช้ตัวเครื่องมืออะไร แล้วทีนี้อันนี้คือรูปที่เป็น ลอง set up นะคะสำหรับปริมปริมมองว่าการ set up ตัว Ledger ค่อนข้างง่าย พอสมควร คนที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วแบบเริ่มแบบ as a novice เลยอะค่อนข้างง่ายตอนที่เราโหลดแอปมาแล้วอะค่ะ แล้วให้เราอะเอาตัวเปิดตัว Ledger แล้วเชื่อมต่อมันจะมีสายเคเบิลที่มา มันจะเป็นในนี้ ให้เชื่อมตัว Ledger ค่ะ เข้ากับคอมแล้วก็เปิดแอป แล้วเดี๋ยวก็ทำตาม step ที่เขาเขียนไว้ได้เลยค่ะ มันง่ายมากๆ อันนี้เป็นตัว Ledger เต็มตัว Ledger Stax ที่เป็นพูดไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีให้แบบเช็คแล้วก็อัปเดตตัว device นิดหน่อย ก็เชื่อมต่อง่ายมาก แล้วก็หลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีให้ตั้ง PIN มีให้ตั้ง PIN ตามที่ปริมได้เกริ่นไปเนาะ ที่เป็นการเขียนเลขรหัส 6 ถึง 8 หลักอะค่ะ เพื่อที่จะเข้าปลดล็อกตัว Ledger แล้วพอตั้ง PIN เสร็จเขาก็จะมีให้จดตัว seed phrase 24 คำในใบสีส้ม แบบเมื่อกี้ที่ปริมให้ดู ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ set up ง่ายๆ แบบ literally so ง่าย ก็สามารถเชื่อมกับเช่น Bitcoin Ethereum หรือ Solana ได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เชื่อมกับตัว Ledger Live อ่ะ ตอนนี้เนี่ยทาง Ledger มีโปรโมชั่นหรือว่าการสั่งซื้อยังไงบ้างคะพี่แพร just in case ว่าแบบมีคนในนี้ยังไม่มีตัว Ledger
โอเคได้ค่ะก็คือว่าในทั้งวันนี้คนก็ทุกคนได้เรียนมาหมดแล้วเนาะว่ามันมีอะไรบ้างทั้งแบบcentralized exchange decentralized exchange เนาะคราวนี้แบบอันนี้คือขั้นสุดของการเก็บคริปโต อย่างปลอดภัยที่สุดใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแบบแนะนำให้
Private key Oops
ถ้าแบบยังไม่อยากจะ
กด restart เลย
ลงทุนเยอะอะไรอย่างนี้แบบว่าให้เริ่มจาก ตัวเล็กๆก่อนก็ได้เป็น Ledger Nano S Plus นะคะ ก็คือแบบเป็นรุ่นที่แบบ standard ที่สุดแล้วก็
อันนี้
ฟีเจอร์ก็ยังครบเหมือนเดิม
วันนี้มีแจกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ วันนี้มีแจกด้วยก็ลุ้นก่อนก็ได้ลุ้นรางวัลก่อนก็ได้ แล้วก็เอ้ยถ้าไม่ได้แล้วอยากได้ก็ ซื้อได้เลยวันนี้ก็เดี๋ยวแพรจะส่งลิงก์เข้าไปในเดี๋ยวอาจารย์เอ็มจะส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะ เป็น
ที่เป็น Open Chat อะค่ะ
ใช่เป็นโค้ดของอาจารย์เอ็มที่ ตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่เหมือนกับทำขึ้นมาเพื่อคลาสนี้โดยเฉพาะเนาะแบบว่ามีถึงแค่วันที่ 25 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ ก็คือซื้อ Ledger แถม Bitcoin ค่ะ แถมเป็น Bitcoin Voucher
How nice ค่ะ
ถ้า Nano S Plus แถม 30 ดอลลาร์ Bitcoin มูลค่า 30 ดอลลาร์ Nano X แถม Bitcoin มูลค่า 50 ดอลลาร์ ถ้าเป็นLedger Flex แถม Bitcoin มูลค่า 70 ดอลลาร์ ถ้าเป็น Stax ก็คือสุดไปเลยค่ะ 80 ดอลลาร์ แล้วก็อาจารย์เอ็มก็คือใจดีน่ารักมาก แล้วก็ให้สิทธิ์กับผู้เรียนในคลาสนี้นะคะ โดยที่ได้ให้ส่วนลด 10%ด้วย ก็คือสามารถมาเคลมส่วนลดกับอาจารย์เอ็มได้ อาจารย์เอ็มจะโอนส่วนนี้คืนให้นะคะอันนี้เดี๋ยวแพรจะให้อาจารย์เอ็มส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่มนะ ถ้าใครสนใจก็ซื้อได้เลยก่อนวันที่ 25 นะคะ
ก็เป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับ session เล็กๆ เรื่อง Ledger หรือ Hardware Wallet แล้วก็ถ้าสำหรับใครมีปัญหาตรงไหนหรืออยากสั่งซื้อหรืออยากพูดคุยกับพี่แพรโดยตรงเนี่ย ก็เดี๋ยวปริมจะนั่งอยู่ตรงนี้ริมสุดของห้องนะคะกับพี่แพร แล้วก็ถ้ามีใครติดขัดเรื่อง setup ยังไงก็ มาคุยกันได้ค่ะ เดี๋ยวปริมช่วย ก็เป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับตัว Ledger ขอบคุณนะคะ